ตอนเช้าๆนะครับ เอางัวออกปล่อย ปล่อยตามสบายเลยครับ ตามที่มันอยากกินเลย เพราะว่าล้อมลวดไฟนะครับ ล้อมลวดไฟไว้ประมาณ 10 ไร่ ล้อมลวด ปล่อยไว้สามแม่ เพราะว่าปล่อยหลายตัวกว่านี้บ่ได้ครับ อาหารบ่ถึง มันสิจ่อยแฮงกว่านี้ แต่นี่ก็จ่อยอยู่นะครับ มันก็กินเล็มๆไป หญ้าก็เหลือแต่ยอดหญ้าหวายครับ หญ้าแนวอื่นแห้งเบิดแล้ว มันก็เล็มหญ้าหวายกับกินเฟียงแห้งนะครับ ตามไฮ่นาที่เหลือ ประหยัดต้นทุนไปได้อยู่ครับ งัวก็ถือว่าบ่จ่อยแฮงนะ บ่อ้วน บ่อ้วน แล้วก็บ่จ่อยนะครับ พอดี พอดี เพราะว่า <coughs> เฮาเลี้ยงเอาลูกนะครับ เป็นงัวแม่พันธุ์เลี้ยงเอาลูก บ่จำเป็นต้องอ้วนแฮงก็ได้นะครับ อันนี้ก็แม่นี่เป็นแม่สาว แม่สาวท้องแรก กำหนดคลอดน่าสิเดือนปลายๆเมษาครับตัวนี้ ผสมวีโก้ 2 ล้าน เอา นี่เห็นกล้อง เลนกล้อง งัวเชื่องนะครับ งัวแม่สาว จักไปกินหยัง เล็มอยู่เบิดมื้อนะครับ มันแห้งมันแล้งมันก็เล็มไป มันบ่อิ่ม มันก็กินอยู่พอปานนั้น อันนี้ปล่อยไว้เบิดมื้อเบิดคืนนะครับนี่ บ่ได้เอาเข้าคอกซุมนี่ ปล่อยถิ่มไว้ตามธรรมชาติเลยนะครับ มันก็กินไป ตกแลงมาเบิ่งอีกเทื่อนึงก็ท้องเต็มพุงเต็มคือเก่าเด้ครับนี่